สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุข ในทุกๆวันนะคะ ท่านใดที่จะสมัครสมาชิกนะคะ support ทางช่องนะคะ แล้วก็พูดคุยใน live chat นะคะ เกี่ยวกับการเช็คพลังงานนะคะ อะไรแบบนี้ก็คลิกลิงก์ด้านล่างสมัครได้เลยนะคะ ส่วนใครต้องการที่จะปรึกษาปัญหาหัวใจอึดอัดไม่สบายใจนะคะ เรื่องราวของความรักที่มันลึกลับซับซ้อน หรือว่ามันจะเป็นอะไรยังไงต่อไปนะคะ แอดไลน์ทักแชทได้เลย พี่คะยังเปิดรับอยู่ เดี๋ยวจะเปิดปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ topic ของเราวันนี้นะคะ ใครต้องการอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาตลอดไปนะคะ กับ สาม Oracle Card ค่ะ เดี๋ยวเรามาโฟกัสดูที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ทำสมาธินะ ไข่มุกนะคะ ภาพที่สองหัวใจนะคะ ภาพที่สามก็จะเป็น Miracles นะคะ เดี๋ยวถ้าเลือกไม่ได้ทำสมาธิแล้วก็กดหยุดนะคะ เดี๋ยวใครเลือกได้ไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ใครต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาตลอดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวปรึกษาปัญหาเรื่องหัวใจนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับเขาคนนั้น แอดไลน์ทักแชทได้เลย พลังงานส่วนตัวก็จะมีไพ่ให้เลือกนะคะ ต้องเลือกไพ่เองนะคะ แล้วก็ยังเปิดรับอยู่กับพี่คะส่วนตัวอันนี้ ปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ คิว อาร์ Code อยู่ในแถบชุมชนหรือว่า Community ค่ะ ใครต้องการอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาตลอดไป คนกองที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูซิแปดถ้วย คนที่คุณเดินจากเขามานะคะ คนที่คุณเดินจากเขามา ระหว่างคุณกับเขามันค้างคา เหมือนกับว่ามันจะ มันกำลังจะไปได้ดี หรือมันเดินความสัมพันธ์มาดีแล้ว แต่มันก็อาจจะ นิ่งกันไป หรือมีความไม่เข้าใจ ไม่ชัดเจนเกิดขึ้น นะคะ ทำให้รู้สึกว่าคุณเดินออกมาจากเขา หันหลังมาโบกมือบ๊ายบายดีกว่านะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะเป็น Two of Cups แล้วก็เป็นหนึ่งดาบนะ มากๆเลย คือสวยงามมากๆ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุที่แตกต่างจากคุณ ทางไกลต่างชาติต่างภาษา มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่า มี power ที่สูงกว่าก็ได้นะคะ หรือว่าคุณกับเขาคุยกันทางออนไลน์แล้วได้มาเจอกันก็ได้ ถูกชะตาต้องตาต้องใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ อาจจะเป็นรักแรกพบหรือว่าการตกหลุมรักกัน มันมีแรงดึงดูด บางอย่างสำหรับคนคนนี้มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างการที่คุณได้เดินจากมาหรือที่มันยังค้างคาเขายังรู้สึกคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็อยากที่จะกลับเข้ามาพูดคุยชัดเจนในความสัมพันธ์ตกลงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้เป็นคู่ชีวิตกันนั่นเอง เป็นคู่รักความสัมพันธ์ที่ โรแมนติกมีแรงดึงดูดเข้าหากัน เพราะเขารู้สึกว่าเขา เขาต้องการที่จะมีคุณไว้ในชีวิตตลอดไป The Hierophant นะคะ อยากที่จะตกลงปรงใจในเรื่องของการ commitment การแต่งงานกับคุณนะนะคะ หนึ่งดาบ การรอคอยการกลับมานะคะ ยูเนียนของคู่ที่มีความรู้สึกพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่มันลึกซึ้งอยู่ตรงนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังไงฉันก็จะรอเหลือเกิน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่สันโดษโสดมานานมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีอดีตความรักความเจ็บปวด เหมือนคุณมาก่อนนะคะ ก็ได้ และเขาต้องการที่จะ เข้ามา พูดคุยกับคุณ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะ ความสัมพันธ์ ความชัดเจนมันไปอย่างรวดเร็วมากๆ จนคุณรู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น เรื่องราวของความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับก่อนหน้านี้มันกำลังจะดีแล้วแหละ แต่สุดท้ายมัน มันไม่ดีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำให้รู้สึกว่ามันต้อง ห่างมานิ่งมาดีกว่านะคะ เหมือนมันจะไปต่อไม่ได้ สามไม้เท้าคนทางไกล คนที่มีปัญหาขัดแย้งกับคุณนั่นเองนะคะ ห้าไม้เท้ากำลังจะออกมานะคะ คือคนคนนี้คุณอาจจะ ทะเลาะกันกับเขาด้วยนะคะ ทะเลาะกันเถียงกันไม่เข้าใจกันกับประเด็นความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไงนะคะ ประมาณนี้หรือคุณกับเขาเคยคุยกันเรื่องของการแต่งงาน ความสัมพันธ์ที่จริงจังแบบซีเรียสที่ไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบเล่นๆนะคะ สามไม้เท้าคนทางไกลแดนไกล เขาคนนี้เป็นหนุ่มที่หนักแน่นและจริงจัง เขาไม่ถอยง่ายๆ แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆด้วย ถึงแม้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ความขัดแย้งในวันข้างหน้า หรือว่ามันจะลงเอยไปทางที่ดี เขารู้สึกเขาไม่สนใจนะคะ คุณอาจจะได้ รับข่าวคราวหรือว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ที่คุณรู้สึกว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะตกลงโอเคแล้วล่ะ ที่จะ commitment กับคุณตกลงปรงใจกับความสัมพันธ์ที่เราจะเดินหน้าในความสัมพันธ์เป็นคู่รักกัน เพราะเขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตตลอดไปนั่นเองนะคะ จึงจะต้อง ชัดเจนในความสัมพันธ์แล้ว แล้วก็มันรอไม่ไหวแล้วก็รอไม่ได้แล้ว ถ้าไม่ชัดเจน คุณก็จะไม่อยู่กับเขาอย่างแน่นอน และเขาก็จะไม่ได้คุณมาอยู่ในชีวิตอยู่ข้างๆเขาตลอดไปอย่างแน่นอนเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคนกองที่ หนึ่ง สวยงามมากๆเลยนะคะ เขาคนนี้อาจจะชอบเข้าวัดทำบุญก็ได้นะคะ ชอบเป็นคนจิตใจดีเป็นคนทำบุญนะคะ แล้วก็เป็นคนที่บางครั้งรู้สึกว่าทำอะไรอ่ะ มัน มันเร็ว หรือบางครั้งก็นิ่งไปเลยเงียบไปเลย แต่บางทีบางทีเข้ามาก็คือเข้ามาแบบรวดเร็วทำให้คุณแปลกใจตกใจอยู่ตลอดเวลาบางบางทีเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานสวยงามมากๆเลยคนกองที่หนึ่งยังไงก็ สิ่งดีๆความสวยงามกำลังบรรเจิดนะคะ สิ่งดีๆไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะเป็นยังไงนะตอนนี้เรารู้สึกคิดถึงไว้แล้วก็ดึงดูดไว้คุณคู่ควรกับสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วก็สิ่งสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณเลยนะคะ ขอให้รับรู้ว่าแสงสว่างและความสุขสวยงามก็เป็นดั่งไข่มุกที่มีความละมุนความวาวความเป็นขาวแบบขาวแบบมุกและสวยมากแล้วก็เปล่งประกายเพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองไว้อาจจะเป็นคู่ทวินเฟลมของคุณก็ได้ที่รอคอยการกลับเข้ามาในการ ตกลงในความสัมพันธ์กันว่าจะเป็นไปอย่างไรนะคะเพราะเขาเฝ้ารอคุณอย่างจริงจังมากๆเลยไม่ถอยง่ายๆด้วยแม้ว่าอนาคตผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงคุณจะโอเคหรือไม่โอเคอย่างไรเขาไม่ยอมแพ้ค่ะเขารอคอยการ มาชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณอยู่เพราะอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตตลอดไปคนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่สองนะคะ topic ของเราวันนี้ก็จะเป็นใครต้องการอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาตลอดไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิ พลังงานคนกองที่สองนะคะ ใครต้องการเช็คพลังงานส่วนตัวพี่คะส่วนตัวยังเปิดรับอยู่นะคะเดี๋ยวปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะ อึดอัดหัวใจไม่สบายใจนะคะสอบถามเกี่ยวกับเขาคนนั้น แอดมาได้เลยค่ะ คิว อาร์ Code อยู่ในแท็บชุมชนหรือ Community นะคะเลื่อนลงมาค่ะ ใครต้องการอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาตลอดไปคะคนกองที่สอง แปดดาบ เจ็ดเหรียญ อือฮึ คนคนนี้ ขยันขันแข็งมุ่งมั่นและจริงจังนะคะ อาจจะเป็นคนที่ขยันทำงาน หนักเอาเบาสู้นะคะ เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ทำสวนหรือเปล่า เป็นคนมีประเด็นกับคุณนะคะ เป็นคนห่างไกลออกไปจากคุณ มีประเด็นกัน มีการหยุดนิ่งในความสัมพันธ์ อยู่ๆก็หยุด อยู่ๆก็นิ่งไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไง จะทำยังไงต่อไปนะคะ หนึ่งถ้วย เจ็ดเหรียญ การคิดนะคะ คำนึงถึงสิ่งต่างๆ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น หนึ่งถ้วยถ้ามีประเด็นกันก็อยากที่จะขอโทษนะคะ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ รู้สึกคิดถึงนะคะ สายน้ำที่มันไหลออกมา กับมือที่ยื่นออกมา มันเป็นความรู้สึกของความคิดถึง อยากที่จะส่งความรู้สึกความคิดถึงนี้มาให้คุณ ตัวตนของคุณเป็นเก้าเหรียญนะคะ เขาชอบคุณจริงๆ และเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณแบบนับหนึ่งใหม่ เป็นการรอคอยการเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่งสเต็ปในความสัมพันธ์ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ก็ได้แต่รู้สึกว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเค เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นคนที่สวย โสด มีเสน่ห์นะคะ passion ของธาตุลม ตัวตนของคุณเก่งฉลาด พูดจาเก่ง พูดจาฉะฉานนะคะ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่แต่งตัวเซ็กซี่ แต่งหน้าแต่งตานะคะ เป็นคนที่อ่อนกว่าวัยก็ได้นะคะ อาจจะอายุเยอะแต่ก็อ่อนกว่าวัย ดูสวย มีเสน่ห์นะ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะ คุณอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีบางสิ่งบางอย่างนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ มันมันรู้สึกไป มันรู้สึกนิ่งจังเลย เงียบจังเลยนะคะ The Lovers ค่ะ เป็นพลังงานของความรักนะคะ เขารู้สึกหลงรักคุณแล้วก็ชื่นชอบคุณมากๆ คุณกับเขาที่ได้เจอกันมันเหมือนกับเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตต้องตาต้องใจ มีความรู้สึกชอบ รู้สึกผูกพัน รู้สึกมันคุ้นเคยกับคนคนนี้หรือ หรือเปล่านะคะ มันตัดไม่ขาด มันยังวนเวียนความรู้สึกคิดถึงอยู่ในใจอยู่เสมอเลย ทำไมทำไมรู้สึกว่า ชอบแล้วก็หลงเสน่ห์คนคนนี้มากเหลือเกินนะคะ ไม่สามารถตัดคุณขาดออกไปจากหัวใจได้เลยนะคะ สามไม้เท้านะคะ หนุ่มทางไกลผู้นี้คุณกับเขาอาจจะต่างกันในเรื่องของทางไกล ต่างชาติต่างภาษาหรือว่าอายุที่ต่างกันก็ได้นะ เพราะขึ้นเป็น Destiny ความรู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันกำหนดไว้แล้วให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน โชคชะตากำหนดไว้แล้วให้มาเจอกันในตรงนี้ แล้วก็รู้สึกกันแบบนี้นะคะ แค่สบตากันก็รู้สึกว่าแหม่มันดึงดูดมากๆเหลือเกินนะคะ มันรู้สึกมีความสปาร์ค มีพลังงานที่แบบชอบแล้วก็ประทับใจมากๆ ด้วยความที่ว่าตัวตนของคุณมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ถอยง่ายๆ แล้วเขาก็มองออกไปยังอนาคตเหมือนกันว่าจะเจอคุณได้อีกไหม จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ไหม จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณไปอีกหนึ่งสเต็ปได้หรือเปล่านะคะ เพราะความคิดถึง เพราะความรู้สึกกำลังรอคอยอยู่นั่นเองนะคะ ไม่ว่าก่อนอันนี้คุณจะมีประเด็นอะไรกัน แต่เขาก็รู้สึกว่า เขายังคงมีความหวัง ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ สามไม้เท้า ถ้าเขามองออกไปยังอนาคตแล้วเขาต้องการอะไรคะ สิ่งที่เขาหวัง Devil สิ่งเขา สิ่งที่เขาหวังตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่า คือมันมองออกไปด้วย ด้วย ด้วยความแบบบ้าคลั่ง ด้วยความเสพติด ด้วยการจดจ่อนะคะ กับสิ่งที่ต้องการ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรยังไง แต่รู้สึกว่าฉันเฝ้ารอมากๆเลยนะคะ เฝ้ารออย่างคนแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือมีความร้อนรุ่มภายในจิตใจเมื่อไหร่จะถึงวันนั้นสักที จะรอคอยว่าจะเป็นไปต่อได้หรือเปล่านะคะ มันก็มีความร้อนอกร้อนใจ เห็นไหมคะ ทุกคน Oracle Card นั่นคือหัวใจที่มันมีไฟนะคะอยู่นะคะ My heart is open นะคะ คือ opening to love เขาเปิดใจที่จะไปต่อนะคะ คือเปิดใจที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ ที่จะขยับสเต็ปความสัมพันธ์หรือว่าจะเดินหน้าต่อ ไม่รู้หรอกว่าผลออกมามันจะเป็นยังไงนะคะ คนคนนี้เป็นคนลุยๆเท่ๆ เขาอาจจะมีอุปสรรคความรัก มากมายมาก่อนในอดีต ความเจ็บปวดของเขา แต่เขาเจอคุณแล้ว เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ถอยง่ายๆ เห็นไหมคะ หัวใจมันพร้อมที่จะลอยแพไปนะคะ หัวใจไม่ใช่ลอยแพสิ ใส่เรือนะคะ ใส่เรือแล้วก็มีดอกดอกไม้ตรงนี้ หัวใจที่มันเป็นไฟอยู่ตรงนี้ เพื่อเฝ้ารอ การรอคอยมาพบเจอกับคุณ การได้เข้ามาบอกว่าคิดถึง บอกว่า อยากสบตา อยากนัดเจอกัน อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นคู่รักกัน มาเป็นความรักที่โรแมนติกกัน และอยากมีคุณเคียงข้าง เคียงคู่ไป กับเขาตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะคะ หัวใจมันเป็นไฟจริงๆนะคะ มันรุ่มร้อน ร้อนรุ่มในทรวงมากๆเลยนะคะ คนกองที่สอง นี่คือพลังงานของคนกองที่สองนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ จะเป็นใครต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาตลอดไปนะคะ forever เลยนะคะ ตลอดไปเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนกองที่สามนะ โอเค ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ทักแชทได้เลย พี่คะ ส่วนตัวยังเปิดรับอยู่ ปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ อึดอัดหัวใจอยากสอบถาม ถึงคนคนนั้นนะคะ เราก็มีไพ่ให้เลือก สามสำรับด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ใครต้องการ ให้คุณ อยู่กับเขาไปตลอดชีวิตค่ะ เก้าไม้เท้า คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับกับกันกว่า <laughs> ขออภัยค่ะ อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่อายุมากกว่าก็ได้ นะคะ เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัย ดูดีมีเสน่ห์ friendly ขี้เล่นน่ารัก ดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย ถ้าอายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่คุณเทจบมาก็ได้ค่ะ Queen of Cups คุณเป็นราชินีถ้วย สวยน่ารักอบอุ่นอ่อนโยนจิตใจดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่เซนซิทีฟอ่อนไหว เป็นคนที่มีความคิดเยอะลังเลเหมือนกัน แต่ถ้าเทจบก็เทจบเข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นเหมือนกัน นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาทางไกลของคุณ เขาเป็นคนที่ผ่านอุปสรรคความเจ็บปวดมาอย่างมากมายนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา เขารู้สึกว่าเขารอคอยโอกาสที่จะเข้ามาจีบคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวพันกับ การเดินทางก็ได้นะคะ โอเคออกมาแล้วนะคะ ดูซิว่าได้อะไรอีกนะ The Emperor ออกมาแล้วค่ะ The Hierophant อือหือ สามดาบนะคะทุกคน คนคนนี้คิดมากคิดเยอะจริงจัง คนคนนี้มีอดีตที่เจ็บปวดในเรื่องของรักสามเศร้ามาก่อน คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็น The Emperor นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วยกัน คุณกับเขาอาจจะดูลึกลับและก็น่าค้นหามากๆ ด้วยความที่ว่าเขาแบบ เขาเป็น The Emperor อย่างที่บอกค่ะ แต่งตัวทันสมัย ขี้เล่น friendly น่ารักดูดีมีเสน่ห์ อ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย ถ้าอายุมากกว่าคุณมากๆ ก็อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว แต่ก็ยังดูดีมีเสน่ห์อยู่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักคือรักใช่คือใช่ชอบคือชอบ แต่จะมีความคิดมากวิตกกังวล ขี้หึง เอ่อ ขี้หึง ขี้หวงนะคะ มีความชัดเจน พูดอะไรตรงๆ ทำอะไรตรงๆ เขาอาจจะทำให้คุณวิตกกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าให้ทำให้คุณคิดมากอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า หรือว่าเขาทำให้คุณร้องไห้หรือเปล่าคนคนนี้นะคะ และอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่เจ็บปวดมามากๆเหมือนกันนะคะ มันมีความคลุมเครือ มีความไม่เข้าใจอยู่ตรงนี้นะคะ ในความสัมพันธ์มันอาจจะรู้สึกว่ามันมีความขัดแย้งกัน มัน มันมีความที่ลึกลึกลับซับซ้อนเหลือเกินระหว่างคุณกับเขานะคะ ต่างคนต่างเหมือนกับว่าปิดใจเหมือนปิดปิดเปิดเปิด คุณก็อาจจะยังไม่กล้าเท่าไหร่ว่าเขาคิดยังไงรู้สึกไงกับคุณ ต่างคนต่างมีความวิตกกังวล ต่างคนต่างมีความคิดมากซึ่งกันและกันนะคะ แต่ด้วย ด้วยพลังงาน ทั้งคู่เขาชอบคุณมากเหมือนกันนะคะ ชอบคุณมากเหมือนกัน เพราะว่าคุณเป็น Queen of Cups ชอบและอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วย อยากที่จะเดินหน้าจีบ คุณก็คิดมากแล้วก็มีความใจร้อนหรือว่ารู้สึกคิดมากกับเขาว่าเขาทำไมนิ่งทำไมเงียบจังเลยนะคะ จะชอบฉันหรือเปล่า จะไปต่อหรือไม่ไปต่ออย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้น คือเหมือนกับ มันอาจจะไปได้ แต่มันจะรู้สึกว่าจะต้องใช้เวลาในการเข้าใจของพลังงานคนทั้งสองคนนะคะ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบขยายสามดาบค่ะ เขาคิดยังไง ขยายสามดาบ สิบไม้เท้า จริงๆ สิบไม้เท้า หล่นออกมาพร้อมกับสามดาบอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้า ถ้า ถ้าเห็น ถ้าภาพจับทัน ก็เอาเข้าไปใหม่ เพราะไม่เอาออกมา สุดท้ายก็ออกมาอีกนะคะ นี่คือความมหัศจรรย์ของไพ่ทารอตหรือไพ่ยิปซีนะคะ คนคนนี้คิดมากค่ะ ทุกคน คิดมาก คิดเยอะ เขาเป็นคนมีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายที่ต้องจัดการต้องดูแลนะคะ และเป็นคนที่กุมอะไรไว้ในความคิดและความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเป็นหน้าที่การงานการบริหารจัดการก็คือต้องวางแผนนะคะ มี มีความเป็นผู้นำธาตุไฟ นะคะ แล้วก็แบบ อาจจะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ หรือว่าจะต้องมีอะไรที่ต้องแบบควบคุมดูแลหรือต้องทำมากมาย เพราะเขาเป็นคนชอบควบคุมอยู่แล้ว นิ่งสงบเพื่อควบคุมอยู่แล้ว แล้วมีปัญหามากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการองค์กรต่างๆมากมายบริวารของเขานะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนคิดมากคิดเยอะแล้วมีการจัดการที่ดี มีความเป็นผู้ใหญ่ อบอุ่นเข้าใจผู้อื่น เข้าใจทุกๆคนรอบข้างนะคะ เป็นคนที่ปกป้องดูแล เอ่อ คนรอบข้างของเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นผู้นำที่มีความอบอุ่นแล้วก็ดูแลบริวารได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ นี่คือ เขาอยากที่จะให้คุณอยู่กับเขาตลอดไปด้วย เขายังคงรู้สึกว่าต้องการที่จะเข้าหาคุณ โอกาส เข้ามากับ เข้ามาเจอคุณ เข้ามาจีบคุณ ลุยหน้าไปต่อ ถึงแม้มันจะมีอะไรรู้สึกว่า ทำให้มีอุปสรรคก็ยังคงรู้สึก อยากที่จะได้มีโอกาสได้จีบคุณหรือเข้าหาคุณนั่นเองนะคะ แต่นี่คือตัวตนของเขาที่ใครที่ต้องการให้คุณอยู่กับเขาในชีวิตตลอดไปนะคะ มันอาจจะช้า มันอาจจะดูนานซะหน่อยด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบ ความสัมพันธ์มันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เป็นสเต็ปแบบนี้นะคะ Oracle Card คุณได้นะคะ Miracles นะคะ คือเหมือนกับว่า จง ขอพรหรือว่าจงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะ ถูกที่ถูกเวลาจังหวะที่ใช่ลงตัวมันจะดีที่สุด ไม่ว่าอะไรที่จะเป็นอุปสรรคในเรื่องราวของความรักหรือหัวใจ อะไรที่ยังมันไม่ใช่เราไม่สามารถที่จะไปจัดการหรือว่าทำให้มันเป็นได้เดี๋ยวนี้ ให้มันโฟลว์ให้มันปล่อยไปตามธรรมชาติ และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปิดเผยเองว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ถ้ามันไม่ใช่เดี๋ยวมันจะหลุดไป ถ้ามันใช่มันจะมีอะไรคืบหน้า มันจะมีการเดินสัมพันธ์ที่คืบหน้าไปเรื่อยๆ จนทำให้คุณได้มั่นใจว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ใครต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาตลอดไป ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ราชินีถ้วย The Emperor ผู้นี้นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติทางไกลของคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ